สองขีด หนึ่งสอง
ใครส่งอะไรมา
ไม่รู้ดูหน่อยสิ
กระจายยังก่อน ครับ ครับผม
ครับครับครับ
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะใครส่งอะไรมา
จากใคร
อาริกันฟู้ด มาจากกรุงเทพเลยนะ
ส่งส่งส่งจากกรุงเทพเลยเหรอ
เออกรุงเทพอ่ะ
แกะดูซิ
เฮ้ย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 
แกะตรงนี้ไหม
แกะในบ้านไหม
อืม แกะออกเลย
โอ้ย โอ้ ไส้กรอก
ไหน
ไส้กรอกเพียบเลย
ไส้กรอกไก่
โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย
AFM โอ้ยมีข้าวต้มผัด
เฮ้ย
ข้าวต้มผัดไส้กรอกข้าวต้มกะ
โอ้
ว้าว
อร่อยเลยอันนี้ โอ้ชุดใหญ่เลย
ส่งมาให้เยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ชุดใหญ่เลย เดี๋ยวเราต้องไปต้องไปถามว่าใครเป็นคนส่งมา
พี่
ถามจากใครเนี่ย
พี่อะไรนะ
นะครับก็เป็น ผลิตภัณฑ์จาก AFM นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใครส่งมานะเดี๋ยวต้องไปดูในใน ในแชทข้อความ อีกทีว่าใครส่งมา โอเคครับเดี๋ยวต้องไปไปล่ากัน ล่าชื่อก่อนว่าใครเป็นคนส่งมา ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับขอบคุณมากครับ
เขาเห็นเราเป็นแนวคิมปิ้งกะเออคิมปิ้ง
แนวคิมแนวคิมปิ้งเหรอ
แคมปิ้งกะ
เออ ไปไปหาในข้อความในแชท Facebook แล้วว่าใครส่งมาเป็นพี่เจนะครับพี่เจ อยู่เป็น อยู่บริษัท AFM ที่ผลิตไส้กรอกนะครับขอบคุณ มากๆเลยครับขอบคุณครับที่ส่ง ผลิตภัณฑ์มาให้เราได้ลองกินกัน
ที่ที่งานลุงเด่นใช่ไหม
อ่าคือไปเจอพี่เจที่งาน meeting ลุงเด่นที่เชียงรายครับที่สวนคนลุงเด่นแล้วก็ได้คุยกับแกนิดหน่อย
โอเคทักมาเนาะ
แล้วแกก็ หลังจากนั้นมาประมาณ สามสี่ วันแกก็ทักมาใน Facebook ในแชทนะครับ ว่าแกจะส่งไอ้ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกมาให้กิน เราก็ให้ดีใจมากมีสปอนเซอร์เข้าเหรอ แกก็บอกว่าเดี๋ยวแกส่งให้แล้วกันขอที่อยู่ ก็ประมาณอาทิตย์นึงแกก็ส่งมา ก็ขอบคุณอีกครั้งครับพี่เจจาก AFM นะครับ ขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยวเรา จะลองมาย่าง ไส้กรอกอ่า ไส้กรอกไก่ย่างสอดไส้ข้าวเหนียวข้างในมีข้าวเหนียวอยู่เดี๋ยวเราลองย่างกิน
ไส้กรอกรูปแบบใหม่มีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
ใช่คือข้าวเหนียวอยู่ข้างใน
ก็ดีเนาะการเดินเดินทางอ่ะ
นี่
เราขึ้นป่าบ่อยนะ
ถุงนึงมีเก้าแท่งครับ น่าจะบ้างสักหน่อยไหม
เดี๋ยว เราจะได้ต้องเข้าป่านะ ไว้ข้างทางละ
อันนี้ อันนี้นี่เหมาะเลยเนี่ย จบเลยอ่ะ
อิ่มเลยอ่ะง่ายๆอ่ะหรือเวฟไปเฮ้ยแต่ว่าหอมนะเนี่ย
หอมไหมเอาลองเอาลอง
ดูเนี่ยได้กินอ่ะไม่เอาได้กินอ่ะ มันหอมดีอ่ะ
หอมเลยละ เดี๋ยวเราย่าง ไส้กรอกไก่จัมโบ้ ทองหนังกรอบ อีกสักสี่อัน เอาแบบจุกไปเลยอะ
สองคน
อ๋ออันเดียวก็อิ่มแล้วดูถึงอันยังใหญ่เลยเนี่ยนะ เอาพูดไปพูดมาเนอะซะงั้นโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปย่างกันครับพร้อมละ ไฟอยู่ตรงนู้นพร้อมละ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวก็สุกแล้ว น่ากินมากๆอันนี้เหมาะกับพวกสายแคมปิ้งนะครับเพราะมันมีข้าวเหนียวอยู่ข้างใน เราไม่ต้องเอาข้าวเหนียวไปเลย จบ ต้องย่างไฟอ่อนๆครับไส้กรอก ต้องใจเย็นๆ โอ้โห เรียบร้อยครับ พร้อม รับประทาน เอาละครับก็เราย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวลองกันลองกินกัน ลองอันไหนก่อนดี
ข้าวเหนียว
ฮะ ข้าวเหนียวก่อนนะ โอ้ หอมมาก อันนี้ผมพักไว้ให้มันเย็นแล้วนะว่าถ้าแบบ ย่างปุ๊บกินเลยอ่ะไม่ไหวอ่ะร้อนร้อนมาก
มาดูหน่อยเนาะ เหมือนชีสเลยนะ แต่มันเป็นชีสข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเขาใส่เป็น เป็นข้าวเหนียวปรุงรสมาแล้วเหรอ
ปรุงรสมาแล้ว
รสชาติ
ผมว่าให้อ้อนะสองอันอิ่ม เชื่อ
เหรอ
อืม
ก็ลูกข้าวเหนียวเอามาข้าวเหนียวนะ
เออ อืม
อร่อยไหมมาชิมหน่อยดิ <laughs> อืมหอมอ่ะ
เหมาะกับการเดินทาง ปิคนิคหรือว่า
หัวข้าวเนาะ
คนที่ต้องการความเร่งรีบในชีวิตอ่ะก็จะจะเหมาะ เดี๋ยวจะลองอันนี้บ้าง ไส้กรอกไก่
อร่อยนะเนี่ยอร่อยนะเนี่ย อิ่มจริงทั้งสองอันอ่ะ
ไส้กรอก เนี่ยไส้กรอกไก่ โอ้ อืม โอเคเลยเนี่ย ตากล้อง อร่อยนะใช้ได้เลย เดี๋ยวมีเสริมนิดนึง ขอลองจิ้มพริกหม่าล่าหน่อย ออปชั่นเสริม ลองดูลองดู แต่เราลองพริกแพงหน่อย <coughs> อืม ถ้าจิ้มน้ำจิ้ม น้ำพริกหม่าล่า หรือว่าน้ำจิ้มสามรสน้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่ก็ก็จะ ได้รสชาติไปอีกแบบอีกแบบหนึ่ง แต่แต่มันตัวมันเองอ่ะอันนั้นอร่อยอยู่แล้ว นะ อ่ะเอาลองอันนี้ ตากล้องความไม่ค่อยถูกเลย งงดูในกล้องแล้วงง
<laughs> แต่อยู่ที่กล้องเลย
ได้ไหมได้ไหม
อืมอร่อยของจริง แบบน้ำพริกเลยเนาะ
โอเคครับ ผมต้องขอขอบคุณ พี่เจนะครับพี่เจ AFM ที่ส่งไส้กรอก AFM มาให้ Yokbavit ได้ริมลองกันในวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยครับผมจะทิ้ง เบอร์โทรของไส้กรอก AFM มาให้กับทุกท่านที่สนใจติดต่อผลิตภัณฑ์นะครับสามารถโทรสั่งได้เลย หลังคลิปวิดีโอนี้นะครับ
แต่อ้อชอบไอ้นี่นะ ไส้กรอกข้าวเหนียวเนี่ย
เนี่ยนะ
อืม
อ่ะเอาอีกอันถ้าชอบก็เอาอีกอัน
เดี๋ยวค่อยกิน <laughs>
<laughs> โอเค ครับก็จบลงแล้วสำหรับคลิป ทดลอง คลิปกินไส้กรอก AFM เลยนะครับ ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับ Yokbavit ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ